สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พี่เลมาอัปเดตต้นไม้นะครับ โอ้โหเนาะ เมื่อปีหรือสองปีที่แล้วช่วง กระแสไม้ด่าง โอ้โห เอาเป็นว่าถล่มทลายครับ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่า มิติใหม่แห่งการ เอ่อ เลี้ยงหรือการจำหน่ายหรือแม้กระทั่ง ความนิยมที่ที่มันล้นหลาม จนทำให้หลายๆคนนะฮะ ก็ เออ ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ก็มีทั้ง ทั้งเจ็บ <laughs> เจ็บตัวและไม่เจ็บตัวนะครับ เอาเป็นว่าก็ ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปนะครับ อ่ะ วันนี้พี่เลมาอัปเดตต้นไม้ อ่า อย่างนี้ฮะ ต้นนี้ก็ของน้องเอที่ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวพี่เลอาจจะทำคลิป นะครับ แล้วก็ส่งให้น้องดูด้วย ไม่ได้อัปเดตนานเลย อันนี้เป็น เอ่อ โมฮิโต้นะครับ ของน้องทั้งหมด เจ็ด ต้น ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดี นะครับ แล้วก็ เอาจริง มันก็ โตขึ้นทุกวันนะครับ โตขึ้นทุกวัน อันนี้เป็นบริเวณส่วนที่เป็นหน้าบ้าน หาย คิดถึงช่วงที่ใบละ ห้าพัน นะฮะ ต้นนี้ เงินเลยมาด่าง ด่างเหลือง ทุกวันนี้ก็ ปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย จะมาโชว์ให้อีกนะครับ จะมาโชว์อัปเดตต้นไม้ว่าณตอนนี้ไม่ได้ขาย ก็ จับทำสวนพฤกษศาสตร์ไปซะเลยนะครับ โอเค เอาไม้ด่าง ที่ ประดับสวนด้วย แล้วก็เป็นลักษณะการ ขยายพันธุ์อิงตามธรรมชาตินะฮะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ตั้งใจว่าจะทำเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ ว่าสภาพ รอบบ้านเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆเพื่อนๆหลงมาดูในเอ่อ ช่วงแรกแล้วนะฮะ งั้นก็ให้ดูรอบบ้านเลยแล้วกัน นี่ฮะ ไม่ได้ขาย นะฮะ หรืออาจจะทยอยขายสำหรับส่วนเอ่อเพื่อนๆที่อยากได้หรือว่าเป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้นะฮะ ทักมาส่วนตัวก็ ก็แบ่งครับ ก็แบ่ง แต่แค่ว่าให้เห็นสภาพก่อนว่า ต้องใช้เวลานะฮะ ต้องใช้เวลาในการ เอ่อแต่งสวนนะ แต่สิ่งที่พี่เลมอง เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ในความได้เปรียบคือวันนี้ มันมีองค์ประกอบ มันมีวัตถุดิบอยู่แล้วนี่ฮะ คำว่า คำว่าวัตถุดิบของพี่เลคือไม้ครับ เหมือนกับว่าเรามีไม้ที่ใช้ในการจัดสวนเนี่ยอยู่ เยอะแล้ว ที่เหลือก็แค่วางให้มันถูกระบบระเบียบ เอาเป็นว่า นี่คือ before แล้วกันนะฮะ <laughs> before เป็นแบบนี้ เดี๋ยววันไหน after แล้วแต่งเป็นสวนสวยๆแล้วจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าสภาพจากที่เห็นอยู่ตัวนี้ในคลิปนี้นะครับ โอ้โห ในคลิปนี้ที่เห็นนะฮะ เมื่อจัดแล้วนะฮะเข้าที่เข้าทางแล้วสวนจะเป็นแบบไหนนะอดใจรอนะครับ อันนี้อีกมุมด้านข้างครับนี่ฮะ ตอนนี้ที่จอดรถจะไม่มีจอดแล้ว ต้องมากินพื้นที่อ่ะโอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวรอบหน้าสัญญานะครับมาดูว่าจัดระเบียบบ้านแล้วจะเป็นยังไง